เฮ้ย hey, hey. ได้มาตัวใหม่สุดยอดบอกไว้ก่อนมันแน่มันแน่ Let me talk to him Let me talk to himShorty h l d them apple pie. ต้องบอกก่อนนะลา AS บริการดีเลยซื้อมันจริงๆไม่อยากซื้อหรอกมันเสือพูดดี